สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับในเดือนมีนาคมนี้จะมีดาวย้ายที่ส่งผลกระทบกับทุกๆคนนะครับทั้งหมดเนี่ย4ครั้ง3ดวงด้วยกันครับเอ๊ะฟังแล้วเป็นยังไงนะ4ครั้ง3ดวงนะก็แปลว่ามีดาวอยู่1ดวงครับที่ย้าย2ครั้งภายในเดือนเดียวกันครับแต่อีเวนต์ใหญ่ครับที่เชื่อว่าทุกๆคนเฝ้ารอนะหรือว่าหมอดูทุกๆคนจะพูดถึงเลยนะครับก็คือราหูย้ายนั่นเองครับใครที่ติดตามช่องของเราเนี่ยคงได้ฟังราหูย้ายแบบเจาะลึก12ลัคนาราศีไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าใครยังไม่ได้ฟังก็ไปกดฟังย้อนหลังได้นะครับสำหรับช่องของเรานั้นเนี่ยมีแอปพลิเคชันของตัวเองด้วยนะครับเป็นแพลตฟอร์มที่ชื่อว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับเป็นแพลตฟอร์มที่ชื่อเดียวกับช่องเลยนะครับสามารถ add ไลน์ @ซินแสครับ ZINZAE ครับหลังจากนั้นก็ใส่โค้ดนะครับเพื่อที่จะเริ่มต้นใช้งานได้ฟรี30วันครับโดยใส่456นะครับโค้ดนี้ก็จะช่วยให้คุณใช้งานและก็ดูบาร์โค้ดของตัวเองได้อย่างเจาะลึกเลยนะครับและฟังช่องของเราควบคู่ไปด้วยจะยิ่งสนุกและก็เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นเลยครับชาวลัคนาราศีมีนครับสำหรับเดือนมีนาคมนี้ดาวดวงแรกที่จะย้ายนะครับก็คือดาวพุธหรือหมายเลข4ครับหมายเลข4เนี่ยมีความหมายในเรื่องของการสื่อสารนะครับแล้วก็การเจรจาการตกลงโอกาสใหม่ๆในธุรกิจนะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง2นาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่2มีนาคมถึงวันที่18มีนาคมครับย้ายเข้ามาในตำแหน่งความเสียหายแปลว่าชาวลัคนาราศีมีนนะครับเตือนด้วยความรักเตือนด้วยความหวังดีเตือนด้วยความเอาใจใส่ทุกๆคนเลยนะครับคำพูดช่วงนี้นะครับเป็นไปได้นะครับพยายามพูดน้อยๆนะครับหรือว่าถ้าจะพูดให้คิดก่อนพูดนะครับเพราะว่าพูดอะไรไปแล้วเนี่ยมักจะมีคนเข้าใจผิดครับพูดไปแล้วเนี่ยคนเขาคิดว่าเราไปว่าเขาได้นะครับคนก็จะไม่พอใจนะครับกลายเป็นสร้างศัตรูจากปากของเราโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะเจรจาธุรกิจอะไรนะครับถ้าเป็นช่วงเวลานี้นะครับผมแนะนำครับเลื่อนออกไปก่อน นะครับเลื่อนออกไปก่อนนะครับให้มันพ้นช่วงไม่ดีตรงนี้ก่อนแล้วค่อยคุยนะไปคุยนะจะฝืนดูก็ได้นะครับไม่มีอะไรเสียหายนะครับแล้วก็มาเล่าให้ฟังด้วยแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะแต่แนะนำไปแล้วว่าทำยังไงนะครับระวังถูกหักหลังด้วยนะครับโดยเฉพาะคนที่มีเลข8อยู่ในช่อง2นาฬิกานะคำว่ามีเลข8ในช่อง2นาฬิกาเนี่ยมันไม่ได้มีกันทุกคนนะมันเป็นบาร์โค้ดชีวิตของแต่ละคนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไปกดดูแล้วคุณเข้าใจคุณจะเห็นว่าคุณมีเลขอะไรอาจจะไม่มีเลขเลยก็ได้อาจจะมีเลขที่เป็นเลขคนละเลขกับที่บอกก็ได้หรืออาจจะมีเลขเดียวกันกับที่บอกก็ได้หรืออาจจะมีหลายเลขก็ได้นี่คือสิ่งที่ผมเองไม่สามารถที่จะเจาะจงให้ได้นะครับในคลิปนะคุณก็ต้องไปดูเอาแต่ผมทำแพลตฟอร์มให้แล้วนั่นเองนะครับสำหรับคู่เลขที่จะเป็นคู่ดีนะก็คือหมายถึง4ไปเจอแล้วดีเนี่ยก็คือหมายเลข2ครับถ้า4เจอ2เนี่ยเขาเรียกว่าดาวคู่มิตรกันแปลว่าคู่เป็นที่รักครับความเสียหายจะลดน้อยลงไปหรือความเสียหายนั้นสามารถคุยเจรจาตกลงพูดคุยกันจนเข้าใจได้นั่นเองครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของดาวที่รองรับอยู่แล้วส่งผลดีกับดาวที่มาเยือนนะบางคนคุณผู้ชายอย่างเงี้ยชอบเรื่องฟุตบอลอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าทีมเหย้าทีมเยือนใช่ไหม นะดาวในบาร์โค้ดชีวิตเราเนี่ยเขาเรียกว่าทีมเหย้านั่นเองนะครับแล้วก็ดาวที่โคจรเข้ามาเนี่ยก็คืออย่างดาวพุธหมายเลข4อย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าทีมเยือนนะครับก็คือเยือนเข้ามาแล้วมาเจอกันแบบนั้นโอเคพอเข้าใจแล้วนะครับนี่ผมก็สอดแทรกความรู้ที่ปกติแล้วจะสอนอยู่ในคอร์สเรียนเท่านั้นนะครับทีนี้มาดูครับดาวดวงต่อไปครับคือดาวอาทิตย์หมายเลข1ครับอยู่ตำแหน่ง1นาฬิกาเลยนะครับเข้ามาที่ตำแหน่งตัวตนของเรานั่นเองนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่15มีนาคมถึงวันที่14เมษายนครับแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยกำลังมีโอกาสที่จะได้รับคัดเลือกนะครับหรือว่าได้เป็นผู้นำนะไม่รู้แหละไม่เป็นผู้นำที่ทำงานก็ที่บ้านที่สังคมเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับหรือกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตครับเช่นตัดสินใจออกมาทำงานของตัวเองทำธุรกิจของตัวเองนะครับแบบนั้นจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักนะครับเป็นที่รักใคร่ปรองดองนะครับระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะครับนะโดยเฉพาะถ้ามีเลข3อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ1กับ3แปลว่าคู่ทะเลาะเบาะแว้งนะครับงั้นให้ระวังหลีกเลี่ยงนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดมีเลข5อยู่ในนี้นะครับก็จะกลายเป็นคู่มิตรใหญ่ก็เป็นคู่มิตรที่ดีเลยนะครับ1551ก็คือผู้ใหญ่อุปถัมภ์เลยนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนจะพบเจอนะในช่วงเวลาดังกล่าวนะต่อไปครับคือหมายเลข4หรือว่าดาวพุธครับก็จะย้ายตามมาที่ตำแหน่ง1นาฬิกาครับซึ่งเป็นตำแหน่งตัวตนนั่นเองครับส่งผลตั้งแต่วันที่18มีนาคมไปจนถึงวันที่4เมษายนครับสำหรับเลข4เข้าตำแหน่งตัวตนแบบนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่าจะพูดเก่งพูดน้ำไหลไฟดับพูดต่อยหอยพูดไม่มีหยุดนะครับนะก็ไม่เป็นไรอย่าพูดเพ้อเจ้อก็พอนะครับนะก็จะติดต่อกับคนมากขึ้นนะครับบางคนมาไลฟ์สดช่วงนี้ถือว่าพีคๆเลยนะพีคๆตามดาวนะเดือนหนึ่ง ก็จะส่งผลดีนะแล้วก็มีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ทำงานใหม่ๆได้ทำข้อตกลงสัญญาใหม่ๆนะครับดาวพุธตำแหน่งนี้เนี่ยอยู่18มีนาถึง4เมษายนเองนะเพราะฉะนั้นครึ่งเดือนนี้ก็ลุยๆนะสุดท้ายนะครับไม่ใช่ดาวนะแต่ขอเรียกว่าดาวเพื่อให้ง่ายในการสื่อสารนะก็คือราหูนั่นเองนะครับราหูหรือหมายเลข8นะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง12นาฬิกาเป็นเรื่องการเงินโดยเฉพาะเลยนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่30มีนาคมปีนี้ปี65อยู่ยาวครับไปจนถึงวันที่17ตุลาคมปีหน้าครับปี66เลยนะครับโอ้อยู่กันยาวเลยนะครับใครคิดถึงเพื่อนนี่ก็ ต้องเรียกว่าอะไรอะครับ หายคิดถึงกันเลยทีเดียวนะคือเรียกว่าเพื่อนเข้ามาหานี่อยู่กันนานเลยนะเข้ามาในตำแหน่งการเงินครับโอ้แปลว่าเงินดีไหมดีได้เงินเยอะไหมเยอะได้เงินมากเลยนะครับนะแต่เวลาเสียเงินเสียเยอะไหมเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งสติให้ดีๆได้เงินมาเยอะรีบแบ่งปันจัดสรรเลยนะครับผมเคยอ่านหนังสือผู้เชี่ยวชาญนะเขาก็บอกว่า เวลาได้เงินมาคนส่วนใหญ่ใช้ก่อนนะครับเหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บแต่ให้ถูกต้องนะครับคือต้องเก็บก่อนเหลือเท่าไหร่นั่นแหละเอาไปใช้นะแบบนี้เนี่ยคุณจะมีเงินเก็บทุกเดือนมีเงินเก็บตลอดไปแน่นอนนะครับอ่ะทีนี้ถ้าเลข8มาเจอกับเลขอะไรแล้วไม่ดีนะครับก็ต้องบอกว่าเลข8ไม่ชอบเลข1ถ้า8มาเจอ1นะครับอันนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดเรื่องที่เราเรียกว่าทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับแต่คู่ศัตรูของเขาเลยนะอีกเลขหนึ่งนะก็คือเลข4นะครับ8เจอ4เนี่ยก็แปลว่า มีการพลิกแพลงหักหลังทรยศกันนะครับหรือว่าร้ายแรงก็ขึ้นลงขึ้นศาลนะฟ้องร้องกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะพูดของไม่ดีไปแล้วนะครับบางคนก็บอกว่าไหนขอของดีๆมาชุ่มอุราบ้างสิโอ้โหใช้คำศัพท์โบราณมากเลยนะชุ่มอุรานะครับศัพท์นิยายนะ ก็8เนี่ยเขาเป็นมิตรกับ7ครับถ้าเกิด8เจอ7นะหรือว่า8เจอดาวเสาร์เนี่ยถือว่ารวยเปลี่ยนหลักกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะตำแหน่งการเงินแบบนี้นะครับก็อย่าลืมผมนะครับนะช่องผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ประกาศรับโดเนทนะครับแต่ถ้าเกิดใครถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับหรือว่าใครรวยนะหรือว่าใครอยากตอบแทนนะครับอยากจะมาเลี้ยงข้าวผมเนี่ยผมก็ไม่รังเกียจนะครับผมก็ทักกันมาได้นะครับแซวเล่นนะครับนะพูดเล่นกันนะก็ไม่อยากให้ทุกคนซีเรียสนะครับเรื่องของดวงเรื่องของอะไรเงี้ยบางทีมันฟังแล้วมันก็เครียดอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นมีอะไรบ้างให้มันผ่อนคลายเบาสมองสักนิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะการสื่อสารแบบที่เราใช้ศัพท์ง่ายๆแบบนี้นะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของช่องเรานะสำหรับใครที่อยากลงลึกในรายละเอียดนะครับก็ผมขอแนะนำนะครับแพลตฟอร์มที่ชื่อว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับเป็นแพลตฟอร์ม Line แอดนะครับคือเพื่อนเพิ่มเพื่อนทาง Line นะครับ @ซินแส ZINZAE ครับจากนั้นเนี่ยก็ใส่โค้ดนะครับแนะนำนะก็คือ456นะครับใส่โค้ดนี้ทำไมก็จะได้ใช้ฟรีเริ่มต้น30วันครับวันหมดไม่มีการตัดเงินอัตโนมัติไม่ต้องกังวลเลยครับใช้ไปได้เลยนะครับไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้เดี๋ยวมันยกเลิกเองนะครับแต่ว่าถ้าชอบก็ใช้ต่อได้นะครับเติมวันใช้ต่อได้เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นแพลตฟอร์มที่มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็สามารถส่งต่อให้เพื่อนๆหรือว่าแจกให้ญาติพี่น้องอะไรใช้ได้ด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดแจกไปก็ได้ทั้งวันเพิ่มได้ทั้งคะแนนเพิ่มด้วยนะครับเพราะว่าแพลตฟอร์มนี้นะครับคิดขึ้นมานะถ้าชอบแล้วก็ สไตล์แบบนี้ถูกจริตนะก็สามารถกดติดตามได้กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานได้มากๆเลยนะครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวบัตรประชาชนหรือบัญชีธนาคารจึงมีความปลอดภัยสูงและมีความเป็นส่วนตัวขั้นตอนการใช้งานเพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน LINE ไปที่เพิ่มเพื่อน add LINE เมื่อเข้าสู่หน้า LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรกเพื่อทำการสมัครสมาชิกวิธีการสมัครง่ายๆเมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้วให้กรอกข้อมูลวันเดือนปีเกิดที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรงหรือใกล้เคียงมากที่สุดเพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำหากมีโค้ดเชิญกรอกโค้ดซินแสที่ได้รับเพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วันเพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิตพร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆภายในแอปหลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย add เลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา